ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นการรวมคำถามนะฮะที่ลูกค้าหน้าร้านมักจะถามกันนะครับผมและบางคำถามก็อาจจะมีในเพจบ้างนิดหน่อยนะฮะซึ่งถ้าคำถามที่เราคัดมานะฮะเราคิดว่าน่าสนใจดีแล้วเรายังไม่เคยทำนะครับผมก็เลยเอามาให้ชมกันในวันนี้นะฮะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับในคำถามแรกนะฮะนี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับว่าคำว่า
Okay.
API ในน้ำมันเครื่องนะฮะบนฉลากน้ำมันเครื่องยกตัวอย่างเช่น API SN API SM SL อะไรพวกนี้นะฮะหมายถึงอะไรนะครับมันแตกต่างกันตรงไหนนะฮะเพื่อนๆบางคนจะนึกไม่ออกนะฮะว่า API มันคืออะไรบางคนอาจจะไม่เคยเห็นขวดน้ำมันนะฮะปกติแล้วนะฮะบนขวดน้ำมันแบบนี้นะฮะจะมีการบอกค่าต่างๆนะฮะอย่างเช่นเบอร์น้ำมันนะฮะอย่างขวดนี้ที่ผมถืออยู่ก็คือ 10W40 นะครับส่วน API หรือ JASO เนี่ยจะอยู่มุมนี้ถ้าผมดูใกล้ๆนะครับที่ขวดจะเขียนว่า API เป็น SN Plus นะครับและ JASO จะเป็น MA2 นะฮะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะเอาที่เบอร์ก่อนแล้วกันนะฮะที่เบอร์เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีชื่อเรียกมันด้วยนะฮะตรงเบอร์เนี่ยเขาเรียกว่าค่า SAE นะครับคำว่า SAE นะฮะจะย่อมาจากคำว่า Society of Automotive Engineer นะครับผมซึ่งเป็นสมาคมเกี่ยวกับวิศวกรรมยานยนต์นะฮะเป็นการกำหนดค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องนะฮะเป็นเกรดต่างๆนะครับก็จะมีทั้ง
Okay.
10W40 10W50 15W50 อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งที่อยู่กัน อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะ แล้วมาต่อกันที่ API นะครับผม API เนี่ยเพื่อนๆหลายๆท่านสงสัยกันนะฮะว่า API SM SP ล่าสุดเลยหรือ SL SJ อะไรพวกนี้มันต่างกันยังไงนะฮะคำว่า API เนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อย่อนะฮะ ย่อมาจากคำว่า American Petroleum Institute นะฮะ เป็นสถาบันเกี่ยวกับปิโตรเลียมของอเมริกานั่นเองนะฮะ ซึ่งสถาบันนี้นะฮะเขาจะกำหนดนะฮะมาตรฐานของน้ำมันเครื่องแบ่งตามปีที่ผลิตการใช้งานกับรถรุ่นนั้นๆที่ผลิตออกมาปีนั้นๆนะฮะว่ารถผลิตปีนี้ควรใช้น้ำมัน API ตัวไหนนะครับซึ่งค่า API นะฮะจะมีถูกกำหนดสำหรับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องเบนซินและเครื่องดีเซลนะฮะซึ่งในต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะฮะเป็นเว็บของ API โดยตรงนะฮะ api.org นะครับผมเราไปอ่านเพิ่มเติมได้นะฮะซึ่งมาตรฐาน API ที่เขากำหนดนะฮะจะเป็นเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนต่างๆนะครับผมของเครื่องยนต์ของน้ำมันนะฮะว่าน้ำมันตัวนี้กับเครื่องยนต์ในปีนั้นๆนะฮะซึ่งทั้งหมดนะฮะจะเป็นการให้ความสำคัญในฝั่งของรถยนต์เป็นหลักนะฮะคำว่า API เนี่ยจะเป็นมาตรฐานของเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินนะฮะถ้าใช้น้ำมันดีเซลนะครับก็จะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่ง API เหมือนกันแต่ว่าเลขก็จะต่างกันตัวอักษรจะต่างกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ในเว็บกันเลยดีกว่านะฮะว่าเขาพูดว่าอะไรไว้บ้างนะครับซึ่งในเว็บไซต์เขานะฮะก็จะมีสามารถที่จะแบ่งได้นะฮะว่าจะดูของดีเซลหรือน้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเบนซินเนี่ยในภาษาอังกฤษจะเขียนว่าแก๊สโซลีนนะฮะแล้วก่อนที่เราจะดูตารางนะฮะก็จะมีคำเตือนอยู่นะครับว่าไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะมาดูนะฮะให้ศึกษาคู่มือของผู้ผลิตเครื่องยนต์หรือรถยนต์รุ่นนั้นๆนะฮะว่าต้องใช้แบบไหนนะฮะซึ่งทางเมืองนอกเขาก็ให้ความสำคัญนะฮะว่าคุณควรจะอ่านคู่มือกันก่อนนะฮะว่ารถคุณต้องใช้แบบไหนนะฮะทีนี้ดูในตารางนะฮะในตารางนะครับจะเขียนอยู่นะฮะล่าสุดก็คือตัว SP นะครับผมเดี๋ยวผมแปลแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ SP เนี่ยเริ่มใช้ครั้งแรกก็คือพฤษภาคมปี 2020 นะฮะถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องการจุดระเบิดก่อนศูนย์ใต้บนที่ความเร็วต่ำนะฮะและป้องกันการสึกหรอของโซ่ timing นะฮะและป้องกันคราบสะสมที่อุณหภูมิสูงนะครับผมสำหรับรถที่มี turbocharger นะฮะซึ่งทั้งหมดนะฮะที่ผมอ่านให้ฟังคร่าวๆเนี่ยอย่างที่บอกโซ่ timing เราไม่มีในมอเตอร์ไซค์เรามีแต่โซ่ราวลิ้นตัวหนึ่งที่เอาไว้ขับวาล์วก็คล้ายๆกันอยู่แต่ turbocharger เนี่ยในฝั่งมอเตอร์ไซค์เองมีอยู่ไม่กี่รุ่นอย่างที่ผมแจ้งนะฮะว่าการพัฒนาน้ำมันมาตรฐานของ API เนี่ยเขาจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะฮะร่วมกับค่ายผู้ผลิตรถยนต์นะฮะซึ่งช่วงปี 2020 นะฮะในช่วงนั้นหรือก่อนหน้านั้นนิดนึงเนี่ยเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ทำงานร่วมกับเทอร์โบเนี่ยยกตัวอย่างเช่น Honda City Turbo ก็ได้และในบ้านเรานะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะมี Almera Turbo ประมาณนี้นะฮะเขาต้องการเอาเครื่องยนต์ขนาดเล็กให้มีกำลังมากขึ้นก็พ่วงเทอร์โบเข้าไปน้ำมันก็พัฒนาตามนะฮะน้ำมันของทางมาตรฐานเนี่ย API ก็พัฒนาให้ทำน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับรถที่มีอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งนะครับว่า API จะอิงกับทางเครื่องยนต์ของรถยนต์เป็นหลักนะฮะเดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันต่อนะฮะว่า
Okay.
API SM SL อะไรพวกนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะต่อจาก SP ลงมานะฮะจะเป็น SM SM SL และ SJ นะฮะอันนี้เอาแค่นี้พอนะฮะเก่ากว่านั้นไม่ต้องดูแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง SM ก็ได้ SM SL พวกนี้นะฮะเขาจะเขียนคล้ายๆกันก็คือว่าอย่าง SM เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่เครื่องยนต์ปี 2010 หรือเก่ากว่านั้นนะฮะเครื่องยนต์ที่ผลิตในปี 2010 นะฮะรถยนต์รุ่นนั้นๆหรือเก่ากว่านั้นนะฮะใช้มาตรฐาน SM ได้นะฮะเก่ากว่านั้นก็คือปี 2010 2009 2008 คุณใช้น้ำมันประมาณ SM ได้นะครับผมอันนี้ผมแจ้งนะฮะว่ามันเกี่ยวกับการผลิตเครื่องยนต์เทคโนโลยียานยนต์ของรถยนต์เป็นหลักนะฮะในช่วงนั้นๆเขาพัฒนาอะไรกันถึงไหนก็เอามาควบคู่กันไปนะฮะมาตรฐานควบคู่กันไปถ้าถามว่าทำไมมอเตอร์ไซค์ต้องมีด้วยผมว่าเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าเปิดคู่มือนะฮะจะเขียนว่า SJ หรือ SG มันเก่ามากนะฮะเราไปดูในตารางนะฮะในอ้างอิงที่ผมทิ้งไว้นะฮะว่า SJ SG เป็นอย่างไรก็เป็นรถตั้งแต่ปีประมาณ 19 กว่าๆนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ที่เก่ามากถ้าถามว่าทำไมผู้ผลิตถึงให้ใช้เบอร์เก่าก็เพราะว่าเทคโนโลยีของตัวภายในเครื่องยนต์เนี่ยการทำงานของเครื่องยนต์ในรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนในฝั่งรถยนต์นะฮะระบบบางอย่างไม่มีนะครับผมยกตัวอย่างระบบการจ่ายน้ำมันก็ได้ Direct Injection กับ Injection มอเตอร์ไซค์ยังเป็น Injection อยู่เลยยังไม่ใช่ Direct Injection ซึ่งมันก็มีเหตุผลนะฮะเราไปอ่านในข่าวของ MV Agusta ก็ได้เขาเคยพูดไว้นะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ผลิตเครื่องยนต์ที่เป็น Direct Injection ขึ้นมานะฮะอันนี้ลองหาอ่านดูนะกันถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดิมนะฮะสรุปง่ายๆนะครับว่า
Okay.
API เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมาตรฐานที่อิงกับเครื่องยนต์ของรถยนต์เป็นหลักและเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ API ที่เป็น SN SP อะไรพวกนี้นะฮะส่วนของดีเซลถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น API เหมือนกันแต่จะเป็นรหัสขึ้นต้นด้วยตัว C นะฮะอันนี้ก็ฝั่งดีเซลปล่อยเข้าไปแต่ฝั่งของมอเตอร์ไซค์เบนซินเหมือนกันไม่ต้องสนใจอะไรมากฮะเพราะว่าเทคโนโลยีในการทำงานของเครื่องยนต์ไม่ได้ใหม่หรือไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไปเพราะฉะนั้น API อะไรก็ได้นะฮะและอย่างที่แจ้งมาสักครู่นะฮะ SP ที่ใหม่ล่าสุดเนี่ยก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่มี turbocharge หรือ supercharge ในเครื่องนะฮะมอเตอร์ไซค์เราก็มี H2 ของคาวาตัวเดียวมั้งหรือว่าตัวอื่นด้วยนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ไม่ได้เยอะมากรถบ้านๆเราปกติก็ไม่มีตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือ API อะไรก็ได้นะฮะใส่ไปเถอะนะฮะในเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับข้อต่อมานะฮะอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยผสมกันได้ไหมฮะ อย่างเช่นว่าผมมีน้ำมัน Mobil 1เนี่ยเหลืออยู่สัก300 ml แล้วกัน แล้วผมมีตัวนี้อยู่อะไรแบบเนี้ยอีกสักครึ่งกระป๋องเรารวมกันเป็น 800 แล้วเราไปใส่เวฟได้ไหมอะไรแบบนี้นะคำถามก็จะเป็นประมาณนี้ ถามว่าผสมได้ไหมผสมได้นะฮะแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะฮะในระดับแรกแล้วกันน้ำมันแบบยี่ห้อเดียวกันผสมกันได้ไหมอันนี้ผสมได้นะฮะยกตัวอย่างนะครับแบบเห็นภาพง่ายๆนะฮะน้ำมันยี่ห้อเดียวกันเดี๋ยวหาก่อนตัวนี้แล้วกันอย่าง Honda แบบนี้นะฮะน้ำมันเครื่องศูนย์สีขาวเนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องแบบกึ่งสังเคราะห์สีดำเนี่ยแบบสังเคราะห์ร้อยในการผสมกันนะฮะอันนี้ผมอ้างอิงมาจากบริษัทอพอลโลไทยนะฮะหรือบริษัทที่จำหน่าย idemitsu นั่นเองนะฮะผู้ให้ข้อมูลคือหัวหน้าฝ่ายขายนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันว่าผมเอามาจากลิงก์นี้แหละนะเขาอธิบายไปนะฮะซึ่งเข้าใจได้แล้วเราก็เอามา rerun กันใหม่เพราะว่าของเขาเป็นฝั่งรถยนต์นะฮะซึ่งก็คล้ายๆกันแหละก็คือถ้าเป็นน้ำมันยี่ห้อเดียวกันแบบนี้สังเคราะห์ร้อยกับกึ่งสังเคราะห์ขอให้ API และ SAE มาตรฐาน API SAE ของเราจะแถมด้วยคือ JASO นะฮะขอให้มันเหมือนกันนะครับ API อะไรสมมุติว่าเป็น SM ก็ขอให้เป็น SM เหมือนกันนะฮะส่วนเบอร์นะครับอันนี้เป็นเบอร์ 10W30 เหมือนกันก็ขอให้เป็นเบอร์เดียวกันนะฮะส่วน JASO นะครับผมอย่างตัวอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสำหรับรถสกูตเตอร์จะเป็น MB นะฮะก็ขอให้เป็น MB เหมือนกันนะฮะผสมกันแล้วจะเป็นอย่างไรก็จะมีผลเสียนิดหน่อยนะฮะคือคุณสมบัติที่จะได้เนี่ยจะไม่เหมือนกับการใช้กระป๋องเดิม pure ๆแบบนี้นะฮะคุณสมบัติจะ
Okay.
drop ลงนิดหน่อยนะฮะและวิธีการผสมแบบนี้จะ drop ลงน้อยที่สุดนะครับผมเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ API เหมือนกันเบอร์เดียวกันและเป็น JASO เดียวกันนะครับผมแล้วถ้าผสมแบบอื่นเป็นยังไงนะฮะอีกแบบหนึ่งก็สมมุติว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันเป็นอย่างนี้แล้วกันโมตุลนะตัวนี้เป็น 7001 เบอร์ 10W40 API เป็น SN นะครับถ้าผมเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วผมมีในมืออีกอันนึงเป็น H-Tech แบบนี้ตัวนี้ก็เป็น API SN เหมือนกันเบอร์ก็เป็น 10W40 เหมือนกันนะฮะยี่ห้อเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำมันเกรดเริ่มต้นของสังเคราะห์ตัวนี้จะมีเอสเทอร์ผสมอยู่ผสมกันได้ไหมผสมกันได้นะฮะเพียงแต่ว่าคุณสมบัติก็จะ drop ลงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าในปริมาณน้ำมันที่เราผสมกันไปเนี่ยถ้าตัวนี้มีน้อยกว่าเพราะฉะนั้นความลื่นไหลความ smooth ของเครื่องยนต์ที่มีเอเทอร์ผสมก็จะสู้การเติมเอเทอร์ pure ๆไม่ได้เพราะคุณผสมไปแล้วนั่นเองนะฮะและแบบต่อมานะฮะอันนี้แบบข้ามยี่ห้อไปเลยดีกว่าถามว่าข้ามยี่ห้อข้ามได้ไหมนะฮะก็ข้ามได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าผมมีแบบนี้เชล อันนี้เป็นเชลสกูตเตอร์นะฮะ Advanced Fuel Safe Scooter เป็น 10W30 นะฮะข้ามยี่ห้อกันไปแล้วเราข้ามเบอร์ด้วยอ่ะตัวนี้ก็เป็นสกูตเตอร์เหมือนกันเป็นโมตุลสกูตเตอร์ Power นะฮะตัวนี้เป็นเบอร์ 5W40 นะครับผมแต่ API เหมือนกันนะฮะถามว่าผสมกันได้ไหมผสมกันได้นะฮะแต่ว่าคุณสมบัติก็จะ drop ลงหนักกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าเบอร์ไม่เท่ากันอย่างตัวนี้เนี่ยเบอร์ 30 ผสมกันไปปุ๊บเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ Honda ก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ Honda เนี่ยส่วนใหญ่จะ request ว่าให้เติมที่ขั้นต่ำคือ 10W40 นะครับยกเว้นบางยี่ห้อบางรุ่นนะฮะอย่าง
Okay.
Lambretta บางรุ่นหรือว่า XMAX ตัวล่าสุดอันนี้ให้ใส่ 30 ได้แต่ถ้าคุณไปเติมรุ่นอื่น Aerox อย่างเงี้ยไม่ได้ละ request ต้องเป็น 40 แต่ถ้าคุณมีผสมแบบนี้ใช้งานชั่วคราวได้ไหมใช้งานชั่วคราวได้แต่คุณสมบัติก็จะ drop ลงหน่อยนึงไม่หน่อยละเยอะเลยแหละเพราะว่ากำลังอัดต่างๆก็จะ drop ลงนะฮะเพราะว่าตัวเบอร์น้ำมันเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับผมแต่ใช้ชั่วคราวได้นะฮะในกรณีที่ออกทริปไปน้ำมันเครื่องพร่องไป
Okay.
เติมนิดๆหน่อยๆแล้วไปจุดต่อไปเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายแบบนี้ทำได้นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะผสมข้ามยี่ห้อกันก็จะเป็นการใช้งานแบบชั่วคราวนะครับผมเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือผสมกันได้ฮะแต่ว่าคุณสมบัติจะ drop ลงนะฮะแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาอะไรผสมกันนั่นเองนะครับแต่ฝากไว้นิดนึงนะฮะเน้นว่าจาโซ่ต้องเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณเอาจาโซ่ MB ของสกูตเตอร์ไปเติมรถเกียร์คลัตช์ลื่นแน่นอนนะฮะมาที่คำถามต่อไปดีกว่าครับอันนี้ก็ยอดฮิตนะฮะเพราะว่าหน้าร้านก็จะถามนะครับว่าพี่น้ำมันตัวนี้เนี่ยใช้ได้กี่กิโลหรือว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้ถึง 5,000 โลไหมอะไรแบบนี้นะฮะถามว่าคำถามนี้เราเคยถามแล้วเราเคยตอบกันไปในคลิปอื่นๆไหมก็มีนะฮะแต่อันนี้เราจะมาเขาเรียกไงสร้างความเอะใจให้นิดนึงนะกันเอาไปคิดกันต่อนะฮะว่าเราควรจะทำยังไงกันกับระยะทางที่ต้องเปลี่ยนถ่ายนะฮะระยะทางในการเปลี่ยนถ่ายนะครับผมหลักๆเลยเราก็อ้างอิงจากคู่มือผู้ผลิตกันก่อนนะว่าเขาให้ถ่ายเท่าไหร่แต่บางคนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจระยะเวลาในการใช้งานน้ำมันเครื่องที่ผู้ผลิตกำหนดเนี่ยมันรู้สึกยาวนานเกินไปสำหรับบางคนผมก็เคยแจ้งว่างั้นเราลองจับ performance ของน้ำมันกันไหมว่าเราเติมน้ำมันตัวนี้ไป performance รู้สึกเป็นยังไงเกียร์เริ่มแข็งหรือยังหรือว่าเริ่มมีอาการที่ทำให้รู้สึกว่า performance การขับขี่ไม่เหมือนเดิมก็เริ่มเปลี่ยนถ่ายกันได้อันนี้ผมเคยบอกกันไปแล้วแต่มีอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะที่ทุกคนลืมกันหมดเลยนั่นก็คือชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์นะฮะในบ้านเรานะฮะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนและในกรุงเทพเป็นหลักนะฮะพวกพี่ๆ LINE MAN เนี่ยเจอประจำนะฮะการจราจรที่คับคั่งนะครับผมการที่รถจอดติดไฟแดงรวมถึงรถยนต์ด้วยนะฮะการจอดติดไฟแดงนานๆรถยนต์ไม่ได้เคลื่อนที่ตัวเลขมันไม่ขึ้นเลขไมล์มันไม่ขึ้นแต่ชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์มันเดินตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นให้คำนึงด้วยนะฮะว่าสภาพการจราจรเป็นอย่างไรแล้วก็กลับไปที่เทปเก่าๆที่ผมเคยแจ้งนะฮะว่าพฤติการการขับขี่แต่ละคนไม่เหมือนกันสภาพการจราจรไม่เหมือนกันถูกไหมรถแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะฮะอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้คำนึงกันก็คือชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์ถ้าคุณผ่านสภาพการจราจรที่รถติดหนักๆทุกวันก็ขยับการเปลี่ยนถ่ายให้เร็วขึ้นได้นะฮะจะเป็นผลดีกับเครื่องยนต์ของคุณด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมฮะผมก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ต้องถามผมหรอกว่าไอ้น้ำมันตัวนู้นตัวนี้เนี่ยกี่กิโลเปลี่ยนถ่ายทีนึงดูที่พฤติกรรมเป็นหลักและอย่าลืมว่าชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์ก็สำคัญนะฮะไปที่ข้อต่อไปกันดีกว่าแล้วข้อต่อมานะอันนี้จะเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่มีหม้อน้ำและมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะแล้วมักจะถามกันนะครับว่าน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยมันคนละสีบางยี่ห้อคนละสีอย่างเช่นของโมตุลนะมีสีเหลืองด้วยหรือว่าจะเป็นโมตุลที่เป็นหัวเชื้อจะเป็นสีม่วงลิควิดโมลีสีชมพูแล้วมีอะไรอีกอะฮอนด้าสีฟ้าน่าจะไม่ผิดนะสีฟ้าหรือสีเขียวนี่แหละคล้ายๆกันยามาฮ่าสีออกชมพูแดงๆอ่ะน้ำมันหล่อเย็นเนี่ยผสมกันได้ไหมครับหรือว่าซื้อมาแม่งคนละสีเนี่ยเทผสมกันได้หรือเปล่าน้ำยาหล่อเย็นนะฮะหน้าตาผมเอาแบบใกล้มือแล้วกันอย่างตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีเหลืองอ่ะไม่ซ้ำใครเลยในท้องตลาดนะฮะก็จะเป็นสีของเขาเลยน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยผมอ้างอิงข้อมูลบางส่วนจากเว็บไซต์ของ
Okay.
Caltex นะฮะแล้วก็จะมีของเว็บอื่นๆด้วยนะครับการใส่สีนะฮะที่ตัวน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ผู้ใช้รถนะฮะสามารถตรวจสอบได้ง่ายว่าถ้าเกิดการรั่วซึมเนี่ยจุดที่มันเปียกๆเนี่ยมันคือน้ำมันเครื่องหรือมันคือน้ำยาหล่อเย็นนะฮะหรือว่ารั่วจากตรงไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นการใส่สีนะฮะแต่ละยี่ห้อเนี่ยอย่าง Valvoline ก็เคยบอกไว้ในเว็บนะฮะว่าน้ำยาหล่อเย็นของเขาเนี่ยมีทั้งสีเขียวและสีชมพูมันต่างกันตรงไหน Valvoline บอกว่าไม่ต่างกันนะฮะอยู่ที่ว่าเขาต้องการใส่สีอะไรเข้ามาแล้วน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรน้ำยาหล่อเย็นนะฮะส่วนประกอบหลักๆก็คืออีทิลีนไกลคอลนะฮะอีทิลีนไกลคอลเนี่ยมีหน้าที่ในการขยายจุดเดือดทำให้จุดเดือดเขาสูงขึ้นนะฮะจากปกติถ้าเป็นน้ำเปล่าทั่วไปเนี่ยเดือดที่100องศาถ้ามีอีทิลีนเข้าไปนะฮะอีทิลีนไกลคอลเข้าไปก็ทำให้จุดเดือดเพิ่มขึ้นอย่างตัวนี้จะอยู่ได้ที่ 137 องศาใช่ไหมเดี๋ยวดูที่ขวดก่อนใช่นะฮะ135นะฮะจุดเดือดจะขยายไปนะฮะหรือว่าจุดเยือกแข็งนะฮะถ้าเป็นน้ำเปล่าปกติเนี่ยน้ำประปาจุดเยือกแข็งเป็นน้ำแข็งเนี่ยคือ0องศาแต่ถ้ามีอีทิลีนเข้ามานะฮะทำให้จุดเยือกแข็งของเขาเนี่ยไปอยู่ที่137 องศานะครับผมตัวอีทิลีนเนี่ยจะเป็นส่วนผสมหลักนะฮะแต่ก็ต้องผสมน้ำนะฮะเพราะว่าข้อเสียของอีทิลีนเนี่ยก็คือตัวเองเนี่ยระบายความร้อนออกจากตัวเองได้ช้านะฮะก็ต้องผสมน้ำเข้าไปนะฮะเพราะว่าคุณสมบัติของน้ำปกติเนี่ยน้ำประปาหรือน้ำเปล่าเนี่ยสามารถระบายความร้อนของตัวเองได้ดีกว่านะฮะเขาก็เลยต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักและอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ขาดไม่ได้ก็คือสารลดการกัดกร่อนนะฮะป้องกันสนิมนะฮะในระบบน้ำยาหล่อเย็นในระบบหม้อน้ำนะฮะก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมบ้างนะฮะหรือชิ้นส่วนที่เป็นโลหะบางอย่างนะฮะถ้าอยู่ในน้ำนานๆก็อาจจะเกิดคราบตะกันได้ก็จะมีสารลดการเกิดคราบตะกันการกัดกร่อนต่างๆเข้าไปผสมอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะที่ถามมาว่าผสมกันได้ไหมผสมกันได้นะเพราะว่าสารตั้งต้นปกติจะคล้ายๆกันแต่ละยี่ห้ออาจจะมีอีทิลีนไกลคอลต่างกันนิดๆหน่อยๆหรือว่า additive ต่างๆที่เกี่ยวกับการลดการกัดกร่อนต่างกันนิดหน่อยนะฮะแต่ผสมกันได้นะเพราะว่าส่วนประกอบหลักเหมือนกันนะครับทีนี้ไปที่ข้อสุดท้ายครับและคำถามสุดท้ายนะฮะยอดฮิตเลยนะครับที่ถามกันหน้าร้านประจำนะฮะบางครั้งขี่ PCX เข้ามาแล้วก็ถามว่าพี่ครับ PCX ใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีหรือบางคนขี่เข้ามานะฮะเป็น Honda Wave พี่ครับรถคันนี้ใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีนะฮะซึ่งน้ำมันเครื่องที่เราขายเนี่ยจริงๆมันเยอะกว่านี้นะฮะอันนี้เราก็หยิบมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่เราอธิบายกันไปน้ำมันเครื่องนะฮะอยากจะให้คิดอย่างนี้แล้วกันมองที่งบประมาณเป็นหลักก่อนดีกว่านะอายุรถงบประมาณอะไรพวกนี้แต่เอางบประมาณเป็นหลักก่อนจะง่ายกว่านะฮะงบประมาณก็คืออย่างเช่นตัวนี้เข้าใจว่ามันดีหลายๆคนชอบบางคนก็ชอบตัวนี้ราคามันใกล้ๆกันนะครับผมหรือจะไปแบบ advance อย่างนี้เลยคือถ้ามีลูกค้ามาเนี่ยก็ถามว่าตัวไหนดีสุดพี่ผมจะเชียร์ตัวนี้พูดกันตามตรงเลยเพราะผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคเพียงแต่ว่าราคาแม่งสูงบางคนบอกราคาไปเขาก็ไม่ไหวเขาก็ถอยไปตัวอื่นบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้โอเคไหมถ้าราคาพี่รับได้พี่จัดบางคนก็จัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้มองที่งบประมาณไปก่อนนะงบประมาณในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันรอบนี้เนี่ยเรามีประมาณที่เท่าไหร่ถ้างบประมาณไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อ่ะคุณก็มีตัวเลือกแล้วว่าคุณจะไปที่สังเคราะห์ร้อยหรือกึ่งสังเคราะห์แต่คิดว่าถ้างบประมาณเยอะคุณคงไปสังเคราะห์ร้อยกันหมดแหละอยู่ที่แบรนด์แล้วอ่ะมาที่แบรนด์ว่าคุณชอบแบรนด์ไหนรักในแบรนด์ไหนบางคนมีนะเชียร์โมตุนไม่ซื้อด้วยไป Valvoline ก็มีนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ยี่ห้อที่คุณชอบนะงบประมาณเป็นหลักยี่ห้อที่คุณชอบและอายุของรถคุณหรือว่ารถคุณไปทำอะไรมารถบางคนวิ่งมาเยอะมากเลยอย่างเมื่อเช้าเนี้ยมี Super Cub วิ่งเป็นส่งของเหมือนกันวิ่งมาประมาณ 7-8 หมื่นโลแล้วเขาก็ request เบอร์ได้สูงขึ้นเขาก็ไม่ใช้เบอร์ 10 30 ตามที่คู่มือกำหนดอ่ะอันนี้เข้าใจได้นะฮะมีการปรับเบอร์น้ำมันเพิ่มขึ้นนะฮะหรือบางคันนะฮะเป็น X-Max อ่ะทำลูกมาเพราะฉะนั้น 10 40 อาจจะไม่เหมาะแล้วเขาอาจจะต้องขยับเบอร์ขึ้นไปนิดนึงนะฮะเพราะลูกมันโตขึ้นความร้อนมันสูงขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจรถตัวเองด้วยนะฮะว่ารถตัวเองเป็นประมาณไหนเราจะได้เลือกเบอร์ที่เหมาะสมได้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันผมจะไม่ค่อยเชียร์นะฮะว่าเอ๊ะยัดเยียดไปว่าพี่เอาตัวนี้ไหมตัวนี้ดีไปเลยอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะถามกันนะฮะว่าพี่มีงบประมาณเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่างบประมาณแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะน้ำมันที่มีให้เลือกก็มีหลายราคานะครับผมคุณสมบัติก็แตกต่างกันไปสำคัญก็คืองบประมาณนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นคำถามที่หน้าร้านมาถามกันรวมไปถึงในคอมเมนต์นะฮะในบางคำถามนะครับก็มาไขข้อข้องใจกันประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบเรื่องราวลักษณะแบบนี้นะฮะก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับผมเราจะได้รวบรวมคำถามนะฮะที่น่าสนใจแล้วก็มา
Okay.
บอกเล่ากันต่อไปนะครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ